สวัสดีค่ะ วันนี้ Simat Solar Energy เราจะมาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ที่จำเป็นในการติดตั้ง Solar Cell ระบบ Micro Inverter มีดังนี้ หนึ่ง Panel แผง Solar Cell สอง Micro Inverter สาม Rails รางและอุปกรณ์ยึดหลังคา สี่ ดี ที ยู หรือ Data Transfer Unit อุปกรณ์ส่งข้อมูล ห้า เอ ซี End Cable สายไฟกระแสสลับ หก End Cap สลักกันน้ำ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สนใจติดตั้ง Solar Cell พิมพ์และค้นหา Simat Solar Energy กันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ